สวัสดีครับคุณหมอระวีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอระวีคะ
ครับสวัสดีครับคุณตั้งคุณกวางแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ คุณหมอระวีคะก่อนอื่นขอถามก่อนเห็นบอกว่าเดี๋ยว แปดโมงสี่สิบห้า จะมีการแถลงข่าวของคุณหมอระวีจะแถลงเรื่องอะไรคะ
ก็คงจะแถลงทิศทางในการประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้ในการที่จะเดินหน้าต่อในวาระสองของพรบเลือกตั้งสสแล้วก็วาระสาม นะฮะ
อืม
ครับ
ครับผม
คุณหมอคุณหมอคิดว่ามันจะจบวันนี้เลยไหมครับแปดมาตราที่เหลือแล้วก็โหวตวาระสามกันต่อได้เลยไหมครับ
ทิศทาง
เอ่อถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็น่าจะจบโหวตวาระสามในวันนี้แล้วถ้ามีเวลาเหลือสภาก็จะประชุมพรบพรรคการเมืองต่อเลยครับ
ค่ะ
แล้วถ้ามันมีล่ะครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนจะมีแล้วมันเหมือนจะมีคนที่ รู้สึกว่ากลับไปเห็นด้วยกับสูตรหารร้อยแล้วครับทำไมมันเกิดอะไรขึ้นพอจะเล่าได้ไหมครับ
เอ่อถ้ามีเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเอ่อมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมก็เรียนว่าในเกมการต่อสู้กันในเรื่องหารร้อยหารห้าร้อยก็เรียนให้ประชาชนสบายใจได้ว่าทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายร้อยและฝ่ายฝ่ายห้าร้อยเนี่ยก็เล่นกันอยู่ในเกมใน กติกา อาจจะมีเบื้องหลังผลประโยชน์ของของแต่ละพรรคที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มาเล่นกัน ใช้กล้วยใช้อะไรอย่างนี้นะครับ
ครับคือจะบอกว่าว่ากันด้วยเหตุผล
เพราะฉะนั้นก็เรียนให้ประชาชน ใช่ครับว่าด้วยการกฎหมายกติกาครับผม
ค่ะถ้าสุดท้ายค่ะหมอระวีคะสุดท้ายนะคะมันกลับมาเป็นหารหนึ่งร้อยจริงๆเนี่ยพรรคเล็กจะเอายังไงต่อคะ
เอ่อมันเป็นประเด็นเดียวเดียวกันนะครับผมขออนุญาตว่าวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ในสภาพอเปิดประชุมสภาปั๊บก็จะมีการคุยในเรื่อง อันแรกนะครับขออนุมัติสภาให้กรรมาธิการหยุดให้ปิดประชุมให้พักการประชุมสภาประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้กรรมาธิการ ไปพิจารณาในการปรับแก้ถ้ามีมาตราใดที่มันไม่สอดคล้องกับหารห้าร้อยที่ได้ผ่านไป เหมือนกับพรบตำรวจนะครับซึ่งเสียงข้างน้อยที่มาตราหนึ่งพลิกชนะไป
อืม
กรรมาธิการตำรวจก็ต้องพักการประชุมแล้วก็ไปดูว่าพอพลิกชนะเปลี่ยนเป็นแบบนี้มีมติมาแล้วจะต้องแก้มาตราใดบ้างที่เกี่ยวข้องก็มีสุดออกมาว่าต้องแก้มาตรานี้นิดหนึ่งหลังจากนั้นที่ประชุมกรรมาธิการก็จะนำเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาต่อไปแล้วก็ไปวาระสองจนจนจบนะฮะ
ครับ
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่มันที่มัน
กรรมาธิการยังยังทำหน้าที่ตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
โดยอำนาจของรัฐสภาทำได้ครับมันมีตัวอย่างหลายพรบมากครับที่ที่ได้ทำแบบนี้ครับผม
อันนี้นี่คือไม้เด็ดหรือว่าไม้ตายลับที่คุณหมอระวีจะใช้วันนี้หรือเปล่าครับ
ก็ไม่ถึงเป็นไม้ ไม้ตายหรือเป็นเป็นไม้เราครับเป็นสิ่งที่เราจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมร่วมรัฐรัฐสภาตั้งแต่เช้าเลยครับน่าจะมีการโหวตตนประเด็นนี้
ครับ
ตั้งแต่เช้าก่อนที่จะเดินหน้าเข้าสู่มาตราอื่นครับ
ครับหลังจากเสร็จสิ้นศึกอภิปรายไปแล้วมันออกมาแบบนี้แล้วได้มีการพูดคุยไหมครับยังมีกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับสูตรหารห้าร้อยแบบที่คุณหมอระวีผลักดันอยู่มากน้อยขนาดไหนหรือว่ามันลดลงแล้ว
เอ่อที่เห็นชัดนะฮะ มติ มติของ วิปรัฐบาลที่ประชุมเมื่อวานตอนเที่ยงนะฮะ
ค่ะ
ก็ออกมายืนยันในแนวทางหารห้าร้อยอยู่ตามเดิมเพราะฉะนั้นข่าวท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ท่านอาจจะเพิ่งเพิ่งได้ มาศึกษาเรื่องนี้ที่ชัดเจนท่านก็ตกใจแต่พรรคอื่นเขารู้กันหมดแล้วครับว่าหารห้าร้อยผลจะเป็นยังไงพรรคเขาจะได้เสียงมากเสียงน้อยอย่างไรคนอื่นเขาทราบหมดแล้วครับ
คือคิดว่าซาวเสียงแล้วในในพรรคร่วมรัฐบาลทางฝ่ายวิปรัฐบาลเองยังห้าร้อยอยู่คุณหมอระวียังเชื่อแบบนั้น
ครับผม มีมติของวิปออกมาชัดเจนแล้วครับเป็นสองแนวทางแนวทางหนึ่งคือถ้าไม่มีอะไรก็ไปแก้ไป
ค่ะ
ไปให้สุดก่อน
ผ่านทีทีละมาทีละมาตราไปแล้วทีหลังเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญกกตจะเป็นผู้ปรับเองถ้าสูตรใดไม่สอดคล้องสูตร
ครับ
ค่ะ
ใดทำไม่ได้ กับแนวทางที่สองก็คือกรรมาธิการต้องปรับแก้บางรายรายมาตราบางมาตราที่ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆทำให้เสร็จก่อนที่จะส่ง
อ่ะ
อืม
ที่จะสรุปครับผม
ค่ะ ค่ะ
มีสองแนวทางครับผม
อ่าสองด้านนะคะกรรมาธิการไปปรับแก้แล้วอีกด้านหนึ่งสมมุติว่าเราข้ามไปที่ว่าอ่ะจบวาระสามแล้วส่งเรื่องไปที่กกตกกตจะพิจารณาสองทางใช่ไหมคะเห็นชอบหรือเห็นแย้งแล้วก็ส่งกลับมาที่สภาใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนว่าอำนาจก็จะกลับมาอยู่ที่สภาอีกก็เลยอยากจะถามหมอระวีว่าถ้ามันกลับมาอยู่ที่สภาอีกเนี่ยก็จะต้องสุดท้ายคือโหวตกันเนี่ยมันจะเกิดเกมการเมืองขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คืออย่างนี้นะครับ เมื่อ ผ่านวาระสามไปแล้ว นะฮะ สภาจะต้องส่งไปยังองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องคือกกตภายในสิบห้าวัน
ค่ะ อืม
เมื่อได้รับกกตต้องวินิจฉัยแล้วส่งกลับมาภายในสิบวัน
ค่ะ
ครับ
พอมาสิบวันปั๊บที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็จะพิจารณาถ้ากรณีที่เห็นแย้งกลับมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นอำนาจของที่ประชุมร่วมรัฐสภาจะพิจารณาว่าเห็นตามที่กกตเสนอมาทั้งหมด หรือไม่เห็นชอบยืนยันร่างไปอันนี้เป็นอำนาจของรัฐสภาครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็มองว่ากกตยังไงก็น่าจะไม่เห็นด้วยกับสูตรหารห้าร้อย
น่าจะหารร้อยอืม
แต่คุณหมอเออแต่คุณหมอระวีมองว่ารัฐสภามีสิทธิ์ที่จะอิกนอคำแนะนำของกกตได้
เออ คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ
ครับ
มันเป็น กรรมาธิการที่เชียร์ร้อยเป็นคนพูดข้างเดียวครับ
อ๋อยังไม่ใช่กกตพูดเอง
อืมอ๋อ
ข่าวข่าวที่ออกเนี่ย
ยังยังฟังไม่ครบอ
คนืพูดเสียงเสียงดังข่าวก็ออกว่ากกตต้องหารร้อยแน่นอน
ม หาร้อย อ่าค่ะ
พระพระภารกิจของกกตเวลาได้รับเรื่องจะมีสองสองเรื่องหลักครับหนึ่งก็คือพิจารณาทางกฎหมายว่าหารห้าร้อยมันผิดกฎหมาย หรือไม่ผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
เขาก็ยังมีสิทธิ์ตรงนี้กับที่สองเขาปฏิบัติได้หรือไม่
ค่ะ
แม้ว่าร่างที่กกตเห็นชอบมาตอนต้นเป็นหารร้อยแต่นี่มติสภาเปลี่ยนเป็นหารห้าร้อยแล้ว
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่ถ้ามันยังสามารถปฏิบัติได้กกตก็จะไม่แย้งกับเราต้องหารร้อย มันไม่ใช่ครับ
ครับ
ค่ะหมอระวีเดี๋ยวอืมค่ะค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น ครับผม ต่อให้แย้งกลับมาก็เป็นอำนาจสภาที่พิจารณาว่ามีเหตุผลไหมถ้ามีเหตุผลก็ต้องคว่ำร่างห้าร้อยลงแต่ถ้าไม่มีเหตุผลก็ยืนร่างร่างอ่าห้าร้อยครับผม
อืม ค่ะ ค่ะเอ่อที่หมอระวีจะแถลงเนี่ยค่ะอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะแถลงคนเดียวหรือแถลงร่วมกับใครบ้างแล้วทิศทางจะแถลงยังไงคะ
ก็แบบแบบที่บอกฮะก็คงจะแถลงว่าแต่วันนี้ขั้นตอนเราก็คงจะเริ่มต้นจาก เสนอที่ประชุมร่วมรัฐสภามอบให้กับวิธีการไปปรับแก้มาตราที่เกี่ยวข้องก่อนื
อ๋อ อ มค่ะค่ะอ่าอ่า
นะฮะ สองเนี่ยไม่ว่าผ่านหรือจะไม่ผ่านก็แล้วแต่ก็จะ เดินเรื่องของวาระสองต่อจนจบ
อ๋อก็จะเป็นขั้นตอน
จากนั้นก็จะต้องมีการโหวตโหวตวาระสามต่อให้จบในในวันนี้ครับผม
อืม ค่ะ
คุณหมอครับขอถามคำถามที่ผมเคยถามไปแล้วนะครับถามอีกครั้งว่าคุณหมอมั่นใจว่าระบบกติกาสองใบเราคงไม่กลับไปใบเดียวเนอะในสองใบเนี่ยมันสุดท้ายมันหาสสพึงมีได้ไหมครับแล้วมันหารห้าร้อยแล้วมันจะลงตัวจริงๆเหรอครับ
เอ่อ ต้องบอกว่าสวตั้งสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
ครับ
เขาดูละเอียดยิบแล้วครับแล้วฝ่ายเราก็ดูละเอียดยิบแล้วครับ เอ่อเสียงที่ออกมาเป็นเสียงฝ่ายร้อยหารว่า overhang มั่งไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นอยู่ตรงจุดนี้มั่ง ทุกอย่างเรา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 ได้ดูดีหมดแล้วครับ
ค่ะ
ยืนยัน
อืม
ยืนยันว่าได้สองใบและสุดท้ายแล้วเฉพาะเสียงของบัตรใบปาร์ตี้ลิสต์ก็มาหารห้าร้อยได้
ยืนยันว่าทำได้ ได้ครับ
คุณหมอระวีคะมีกูรูการเมืองบางคนเขาก็วิเคราะห์ว่าเอ๊ะเป็นเกี่ยวไหมอะว่าจบศึกอภิปรายแล้วมันก็เลยมีข่าวมาว่าจะหารร้อยตรงนี้เนี่ยมองว่า พรรคเล็กถูกหักหลังหรือเปล่าคะมีการมองอย่างนี้ไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับผมเคยชี้แจงทางทางทางเนชั่นมาแล้วครับว่า
อืม ค่ะ
เรื่องหารร้อยหารห้าร้อยกับเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เกี่ยวกันไม่มีข้อต่อรองจากพรรคเล็ก
อืม
พรรคใดพรรคหนึ่งเลย
ครับ
แม้แม้ว่าพรรคเดียวก็ไม่มีที่ไปพูดถึงเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก่อนที่ให้คุณหมอระวีไปเตรียมตัวเพื่อแถลง คุณหมอครับมันจะไม่มีโอกาสกลับไปเริ่มใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นกันอีกใช่ไหมครับ
เอ่ออันนี้ยังพูดไม่พูดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คุณหมอเวลาเวลามันเหลือแค่ประมาณสิบเดือนแล้วนะครับ
เป็นเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยาก เอ่อ ทุกอย่างมันมันทำได้ครับเวลาสิบเดือนทำได้ทันครับ
ค่ะคุณหมอขอถามไปอีกนิดนึงนะคะย้อนกลับไปศึกซักฟอกเรื่องลายหลุดอะไรต่างๆเรื่องกงลูกกล้วยมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะ
ครับ เอ่อ ต้องการทราบในประเด็นไหนนะฮะ
อยากทราบว่ามีความเห็นอะไรกับการที่มีลายหลุดออกมามีเรื่องของการรับเงินเป็นรายเดือนหนึ่งแสนบางคนก็บอกว่าเป็นการไปกู้ยืม
ในในประเด็น
ค่าน้ำมันอะไร
อะไรต่างๆในมุมคุณหมอเนี่ยมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ
เอ่อเรื่องนี้ท่านผู้ชมไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าคุณศรีสุวรรณวันนี้ก็จะไปยื่นปปชแล้ว
ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็
อืม
คุณสมชัยกับคุณวีระสมความคิดก็เซียนทั้งนั้นนะฮะก็จะไปยื่นกกตปปช
ครับ
อีกไม่นานความจริงก็ปรากฏนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าความจริงคืออะไรเป็นฝีมือใครแล้วใครจะโดน
อืม
ในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าวิเคราะห์ได้ง่ายๆเพราะว่ากลุ่มสิบหกซึ่งเป็นเป้าหลักที่เขาเล่นกลุ่มสิบหกนะฮะเขาก็แถลงชัดเจนแล้วว่าเขาไม่สามารถทำตามผู้มีบารมีได้ผู้มีอิทธิพลได้เขาต้องยืนตาม สิ่งที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองอย่างไรเมื่อเขาไม่ทำตามเมื่อเขาไม่ยอมโหวตคว่ำนายกตาม ก็ถูกเล่นงาน นะครับก็อันนี้คือประเด็นหลักอยู่ที่ตรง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 จุดนี้
ค่ะ หมอระวีคิดว่าจะไปถึงขั้นยุบพรรคเลยไหมคะ
เขาต้องการครับ อ๋อไอ้นั้นมันยังไกลไปครับ
อื
ก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับถ้า
ม ค่ะค่ะ
มีการสืบว่ามีความผิดอย่างไร ก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายนั้นซึ่งกลุ่มไผ่เล็กในส่วนตัวของพรรคผมพร้อมรับนะครับถ้าเราผิดตรงไหนก็ต้องเป็นไปตามเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
ตั้งแต่ ถูกยุบพรรคถูกติดคุกถูกค่าปรับถูกอะไรก็ว่ากันไปถูกตัดสิทธิ์อะไรก็เป็นไปตามกฎหมายครับอันนี้ส่วนตัวผมจะจะไม่ห่วงครับเพราะเรารู้อะไรคือความจริงอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะ
เอาละค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณหมอไปแถลงข่าวต่อแล้วขอบคุณมากนะคะหมอระวีที่เข้าสายกับเราค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณครับผม